กลางวันกลางคืนนั้นเป็นอย่างไร เด็กๆรู้ไหมว่าแตกต่างกัน ดวงอาทิตย์ให้แสงกลางวัน ส่วนดวงจันทร์ให้แสงกลางคืน สวัสดีค่ะ สวัสดีในวันที่มีทั้งกลางวันและกลางคืน เด็กๆทราบไหมคะว่าเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรเอ่ย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ เด็กๆลองบอกคุณครูสิคะว่าเราเห็นดวงอาทิตย์ตอนไหนคะ ใช่ค่ะ เราเห็นดวงอาทิตย์ในตอนกลางวัน และดวงจันทร์ล่ะคะ เราเห็นในตอนไหนคะ ใช่ค่ะ เราเห็นในตอนกลางคืนค่ะ ดวงอาทิตย์เป็นดวงที่มีแสงสว่างในตัวเอง เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก เช่น ให้ความร้อน ให้แสงสว่าง ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต ส่วนดวงจันทร์จะให้แสงสว่างในเวลากลางคืน แต่แสงสว่างของดวงจันทร์จะไม่สว่างเท่าดวงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นในเวลากลางคืนเด็กๆไม่ควรออกไปเล่นนอกบ้านนะคะ เพราะจะทำให้เกิดอันตรายได้ ควรอยู่ในบ้านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆเข้าใจเรื่องดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ เก่งมากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ